เปิดตำราเลข 2 ดียังไง เลข 2 เป็นตัวเลขแห่งความสมดุลและโอกาสใหม่ๆ ตามความเชื่อและศาสตร์แห่งตัวเลข เลข 2 คือเลขมงคลที่เปี่ยมไปด้วยพลังบวก สื่อถึงความสมดุล การช่วยเหลือ การทำงานเป็นทีม ความสัมพันธ์ที่ดี รวมถึงความคิดสร้างสรรค์อีกด้วย หากใครนำตัวเลข 2 มาลงท้ายด้วยเบอร์มือถือ จะเป็นคนที่มีเพื่อนที่ดี คนรอบข้างที่ดี มีที่พึ่งพาน่าไว้ใจอยู่ข้างๆเสมอ แม้เลข 2 จะมีความลังเลใจ ความขี้เกียจ ความไม่มั่นใจ แต่หากเราพัฒนาตัวเองได้ เลข 2 ก็จะเป็นพลังที่นำทางความสำเร็จและความสุขสู่เราได้อย่างแน่นอน และที่สำคัญมากๆค่ะ เลข 2 เป็นเลขที่เป็นเลขมหาเสน่ห์ หากใครมีไว้ในเบอร์นะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีเพื่อนฝูงมาก เป็นคนที่น่ารักน่าเอ็นดูกับคนในหมู่เพื่อน และใครที่ติดตามช่องปรีดาพยากรณ์ ขอให้สำเร็จสมหวังดั่งตั้งใจทุกประการ น้อมรับคำทำนายพิมพ์ 22 ใต้คลิปได้เลยค่ะ